สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์ค่ะ วันนี้เซลเอ็มพาชมรถ Toyota Camry 2.5 HV Premium รถยนต์ปี 2019 ค่ะ มาด้วยสีขาว เซลเอ็มพาชมรอบคันนะคะ HV ตัวนี้เป็นพรีเมียมค่ะ มาด้วยสีขาวมุกเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเบนซินสลับกับตัวไฟฟ้าค่ะ รถจอดที่ RDD Car Center สาขาเทพารักษ์สมุทรปราการ สนใจชมรถก่อนได้เลยนะคะเซลเอ็มเปิดให้เลยค่ะ ราคา 849,000 บาทค่ะ 849,000 บาท มีเก็บนะคะ ต้องเก็บคือมีกันชนด้านหน้า เพราะมีรอยครูดด้านล่างตรงนี้ค่ะ ภายในนะคะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเป็นเบาะดำ ตัดกับสีน้ำตาลสีแบบนี้เลย โอ้สวยนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าได้ถึง 8 ทิศทางนะคะ มีปุ่มเลื่อนหน้าหลังดันเบาะค่ะ ครบ เบาะไม่มีรอยขาดแต่มีรอยแตกบ้างนะคะ ตามการใช้งานค่ะ มาดูด้านหลังกันนะคะ วันนี้ลมแรงเลยค่ะ หลังฝนตก อาจจะมีเสียงลมนิดนึงนะคะ ด้านหลัง เป็นตรงนี้เป็นม่านไฟฟ้านะคะ ถ้าเราถอยหลังนะคะ ม่านไฟฟ้าจะลงอัตโนมัติ และมีม่านด้านข้างนะคะ สองฝั่งซ้ายขวาเช่นเดียวกันค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 104,450 กิโลเมตรค่ะ รุ่นนี้ครบจบเลยนะคะ ออปชั่นเขา ป้องกันการลื่นไถลออกนอกเลนนะคะ มีการแจ้งเตือนหากเรารถมีพวงมาลัยไม่อยู่ในเส้นเขานะคะ เขาก็จะแจ้งเตือนเราแล้ว มีตัว BSM หากมีรถด้านข้างนะคะ เขาจะแจ้งเตือนทั้งซ้ายและขวาตรงกระจกมองข้างด้านนี้นะคะ เบรกมือไฟฟ้านะคะ อันนี้การทำงานอย่างเราเปลี่ยนเซมลองปรับโหมดนะคะนี่ว่าเขาก็จะเป็นเนี่ยค่ะตัว มอเตอร์นะคะเข้าแบตเตอรี่เนี่ยค่ะมอเตอร์ไฟฟ้าเครื่องยนต์นะคะ นี่กำลังทำงานอยู่ตอนนี้เสียงเครื่องอาจจะ เสียงเนี่ยแบบจะดังอันนี้คือ เสียงเครื่องยนต์นะคะกำลังชาร์จเข้าตัวแบตเตอรี่ เครื่องเสียงรุ่นนี้นะคะเป็นของ JBL มีตัวฟอกอากาศภายในห้องโดยสารนะคะตัว Nano E แอร์อัตโนมัติค่ะ ดูสำเนาเล่มกันนิดนึงนะคะ สำเนาเล่มเป็นรถปี 2019 เป็นซินสลับไฟฟ้าค่ะ เครื่อง 2.5 ตัวนี้เป็น HV Premium มีซันรูฟนะคะ Premium นี่มีซันรูฟ ก็เปิดเดี๋ยวเซลลองเปิดนี่เปิดแล้วเปิด รับลมนะคะเผื่อเราได้ไปแบบ ขึ้นเขาดูทะเลหมอกนะคะรับอากาศดีๆบริสุทธิ์ภาคเหนือภาคใต้เรา อันนี้ปิดตรงนี้นะคะ เปิดปิดเขาจะอยู่ตรงด้านนี้ นี่นะคะจะมีปุ่ม Open Close โอเคค่ะ ลูกเล่น ค่อนข้างเยอะนะคะพอเป็นรุ่นใหม่ๆอ่ะ ห้องโดยสารนะไฟเขา LED แบบนี้เลย รุ่นนี้ก็ ออปชั่นเต็มนะคะอย่างพวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction นะคะอันนี้เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสาย Android Auto Apple CarPlay ค่ะ ระบบ Cruise Control เดี๋ยวเราดูตรงนี้กันนิดนึงนี่ ตอนนี้ก็คือ EV นะคะตัดละตัดเป็น EV เขาจะขึ้นเลย อันนี้ทำงาน ไฟฟ้านะคะเงียบเสียงเครื่องเงียบ อัตราการกินน้ำมันนะคะปีรุ่นใหม่ๆนี้นะคะเป็นเครื่อง 2.5 อัตรากินน้ำมันถ้าเราขับในเมืองนะคะรถติดๆหน่อยนะคะจะประมาณสัก 15 ถึง 17 โลลิตรนะคะได้เลยนะ แต่ถ้าออกต่างจังหวัดเกิน 20 โลลิตรค่ะ เครื่อง 2.5 นี่เหยียบแรงเหยียบมันเลยนะคะ สัญลักษณ์โลโก้เขานี่เลยนะคะ แบตเตอรี่ไฟฟ้านะคะ แบตเตอรี่ตัวไฮบริดเขา warranty 10 ปีของศูนย์เลยค่ะ รถปี 2019 warranty จะหมดอีกทีปี 2029 ค่ะ ปีนี้ปี 25 นะคะ อีก 4 ปี ใช้ได้กันยาวๆเลย รถยังไม่ได้เก็บงานนะคะ นี่เมื่อกี้เห็นรอย อย่างด้านหน้าฝั่งขวานะคะ เดี๋ยวอยู่แวะดูยางกัน ยางเป็นสัปดาห์ที่ 2 ปี 2024 ค่ะ ยาวๆเลย ใช้ได้ยาวๆทั้งยางและตัวแบตเตอรี่นะคะ เดี๋ยว Sale เอ็มพาชม เราไปดูเครื่องกัน พาชมห้องเครื่อง โช้คไฟฟ้า มีรอยขันน็อตทำสีนะคะ ฝากระโปรงฝาเดิมค่ะ เครื่องค่ะ กระจกเดิมโตโยต้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูท้ายกันค่ะ เดิมนะคะ ท้ายเดิม มียางอะไหล่นะคะ แล้วก็ยางอะไหล่รุ่นนี้ก็มีแม็กในตัวค่ะ โอเค สวยงามตามท้องเรื่อง จัดเลยนะคะกับรถ Toyota Camry 2.5 HV Premium รถยนต์ปี 2019 ค่ะ เลขไมล์ 104,000 ราคา 849,000 บาท สำหรับลูกค้าสนใจซื้อสดรวม VAT แล้วนะคะ ไม่มีแยกเก็บ VAT แล้วค่ะ ราคานี้รวม VAT แล้ว 849,000 บาทค่ะสำหรับลูกค้าสนใจจัดไฟแนนซ์เรามีไฟแนนซ์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% ค่ะ สามารถจัดได้เต็มนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าค่ะ ลูกค้าเจ้าของกิจการหรือว่าลูกค้าพนักงานบริษัทสอบถามรายละเอียดเรื่องเงื่อนไขเรื่องเอกสารในการยื่นกู้ได้เลยนะคะ ยินดีค่ะ คุยกับ Sale เอ็มคุยกันตรงๆได้เลยไม่มีปัญหาค่ะ มาชมรถกันก่อนได้จอดที่เทพารักษ์สมุทรปราการค่ะ มองหารถใช้งานประหยัดน้ำมัน ไม่อยากแบบใช้น้ำมันล้วนนะคะ คันนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ ยืนยันจากผู้ใช้จริงนะคะ <laughs> กับตัว Camry ตัวไฮบริดไม่จุกจิกค่ะ ก็จะมีที่เรื่องที่เขาจะต้องเปลี่ยนก็พวกอินเวอร์เตอร์อย่างเงี้ยจะเปลี่ยนทีนึงก็หลายหมื่นหน่อย แต่ก็คุ้มค่าค่ะ เพราะว่าตอนที่เราซื้อป้ายแดงเนี่ย ตัวนี้ออกห้างป้ายแดงนี่1.8 ล้าน 1.8 ล้านได้เลยนะคะ รุ่นนี้1.8 ล้านกว่า พอเป็นมือสองแล้วนะคะ ปี 2019 ยังดูไม่เก่าเลยค่ะ ราคาก็ลดเลยนะคะ ครึ่งหนึ่งเลยเกือบครึ่งเลยนะคะ 849,000 บาทค่ะ รถมีริ้วรอยได้เห็นกันแบบนี้นะคะ ยังไม่ได้เก็บงานค่ะ เก็บงานแล้วสวยๆ กิ๊บๆ น้องๆ ป้ายแดงเลย ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ แอดไลน์กับ Sale เอ็มได้เลย โทรหากริ้งกลางได้เลยนะคะ วันนี้ Sale เอ็มก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์กับ Sale เอ็มนะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่คอมเมนต์กันสอบถาม คอมเมนต์กันสุภาพอยู่แล้วนะคะ เราอยู่ในชุมชนคุณภาพค่ะ ให้ Sale เอ็มปรับปรุงตรงไหนเพิ่มตรงไหนยินดีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้ Sale เอ็มไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ